นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อาทาสิเม อาคาสิเม ญาติมิตาจะขาจะเม เปตานังทักขินังดัชชะ บุพเพกตมนุสสรันติ ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอโอกาสกราบนมัสการ พระครูโกศลสมณคุณ เจ้าอาวาสวัดอรุณรังสี ประธานฝ่ายสงฆ์และพระเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย ร่วมกับคณะท่านเจ้าภาพลูกหลาน การฟังธรรมในวันนี้ ก็ตั้งจิตตั้งใจเนาะ เอามือลงก็ได้ นะ ตามสบายสบาย เอ่อ ไม่ต้องเครียดอะไรวันนี้ วันนี้ก็จะเอาแนวทาง รู้จักคิด รู้จักทำใจ เออ ไม่มีอะไรไม่เป็นประโยชน์ วันนี้เรามาในการในงาน เกี่ยวกับศพ เกี่ยวกับความตาย เราก็ควรปฏิบัติต่อสถานการณ์ ที่เป็นประโยชน์ โดยใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ เอาความตายมาใช้ไปให้เป็นประโยชน์ ไม่ให้เป็นการมาที่ ศูนย์เปล่า แล้วผลดีก็จะเกิดขึ้น ทั้งแก่งานทั้งแก่ท่านผู้ล่วงลับ แล้วทั้งแก่ ตัวบุคคลแต่ละท่านด้วย พระพุทธเจ้านี่สอนให้เรามองสถานการณ์ทุกอย่างในแง่ที่เราเอามาใช้ ประโยชน์ได้ หลักการที่เรียกว่า โยนิโสมนสิการ คือการทำ ในใจโดยแยบคาย แม้แต่สิ่งที่ร้ายที่สุดคือความตายนี้ถ้าคิดเป็น แล้วก็เป็นประโยชน์ เอามาใช้พัฒนาชีวิตให้ประสบ สิ่งที่ดีงาม เป็นประโยชน์สุขได้เพราะฉะนั้น ท่านจึงสอนให้เรารู้จักคิดรู้จักพิจารณา ในเรื่องความตาย โดยมองโยงเข้าไปหาหลักการพิจารณาประจำห้าประการที่เรียกที่กล่าวมา ซึ่งเรียกว่าอภินหปัจจเวกขณะ มีใจความที่ขอทบทวนอีกครั้งว่า ไม่ว่าหญิงก็ตาม ไม่ว่าชายก็ตาม ไม่ว่าชาวบ้านก็ตาม ไม่ว่าชาววัดก็ตาม พึงพิจารณาเป็นประจำสม่ำเสมอว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ เราจะต้องประสบความพลัดพรากจากของรักของชอบใจไปทั้งสิ้น เรามีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทของกรรม กรรมเราที่ทำใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจะเป็นทายาทของกรรมนั้น ถ้าพิจารณาเข้าใจความจริงเหล่านี้ตามความหมายที่ว่ามาแล้วก็จะสามารถนำมาใช้เป็นประโยชน์แก่ชีวิตในระดับต่างๆ ดังที่อาตมาภาพได้กล่าวมาเช่น ทำให้เกิดความไม่ประมาทในการเร่งรัดขนขวายทำความดีงาม เอ่อ ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นไหนๆเกิดมาแล้ว อยู่กันไม่ถึงร้อยปี เอ่อ เหลือเกิน เหลือจะเกินร้อยปีก็นิดหน่อย ก็อย่าให้เป็นอโมฆะชีวิต หรือชีวิตที่ว่างเปล่า แต่ทำให้เป็นชีวิตที่มีค่ามีประโยชน์ ชีวิตจะมีค่ามีประโยชน์ได้ก็ต่อเมื่อไม่ประมาท รู้จักใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์เรียกว่าทำความดีทำประโยชน์แข่งเวลา ก็จะเป็นชีวิตที่ดีงาม เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนและแก่ผู้อื่น เป็นชีวิตที่พัฒนา พัฒนาเรื่อยไปด้วยความรู้ความเข้าใจเมื่อไปสัมพันธ์กับสิ่งทั้งหลายภายนอกกายของเรานี่ จะเป็นคนหรือเป็นสัตว์ หรือสิ่งของก็ตามผู้ที่มีปัญญาพัฒนาตนอย่างนี้ อย่างที่กล่าวมา ก็รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ของเราจริงๆ เป็นของธรรมชาติ เรามาพบมาเรามาพบประกันนี่ และพบกันมันตามสมมุติ เราก็รู้เท่าทันความสมมุตินะ ไม่ใช่ประโยชน์ เออใช้ประโยชน์จากสมมุติได้ และเอามาใช้เป็นฐานในการพัฒนาชีวิตของเรา เราอาศัยมันเป็นเครื่องอำนวยความสุขในเบื้องต้นแต่เราไม่ตกเป็นทาสของมัน พร้อมกันนั้นเราก็พัฒนาความสุขที่เป็นอิสระให้มากขึ้นจนมีความสุขที่เป็นแก่ที่แท้แก่ตน แล้วก็ใช้ทรัพย์สมบัติอำนาจในการสร้างสรรค์ความดีและประโยชน์สุข ก่อนที่จะพลัดพรากกับมันไปเสียเปล่า สิ่งทั้งหลายเช่นทรัพย์สินอำนาจยศตำแหน่งนั้น มันมาอยู่กับเราแล้วสำหรับบางคนไม่ได้เป็นประโยชน์เลย กลับเป็นโทษด้วยซ้ำ เพราะเขาขาดปัญญา วางท่าทีวางจิตใจสัมพันธ์และใช้มันไม่เป็น เพราะฉะนั้นถ้าเรามีปัญญาก็ต้องคิดว่าไหนๆมันมาอยู่กับเราชั่วระยะเวลาหนึ่ง ก็ทำให้มันเป็นประโยชน์แก่ชีวิตของตนเอง ในการพัฒนาชีวิตของตน และให้เป็นประโยชน์แก่โลก ในทางสร้างสรรค์ทำประโยชน์ ยิ่งคนไหนมีความคิดดีๆ มีความสามารถ ทรัพย์สินเงินทองอำนาจก็ทำให้เกิดประโยชน์มากมายมหาศาล อย่างพระพุทธเจ้าของเรานี้ พระองค์มีชีวิตอยู่แค่ แปดสิบ ปี แต่เพราะพระองค์รู้จักใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ชีวิตสังขารที่ไม่เที่ยงแท้เป็นอนิจจังตามธรรมชาตินั้น พระองค์ก็ใช้อย่างคุ้มค่า แปดสิบ ปีนี้เป็นประโยชน์คุ้มค่าเป็นเวลาตั้ง สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว และขยายประโยชน์จากชีวิตหนึ่งเดียวออกไปเป็นกว้างขวางแก่คนเป็นเป็นร้อยเป็นล้านเป็นพันคน รวมความว่าทั้งหมดนี้ก็อยู่ที่ใจเรา ใจเขาหลัก ว่าเรามีกรรมเป็นของตนโลกมนุษย์นี้เป็นแดนแห่งจิตจำนงของมนุษย์ที่คิดปรุงแต่งสร้างสรรค์ เราทำอะไรไว้เราก็เป็นเจ้าของมัน โลกมนุษย์นี้เป็นเจ้าของกรรมที่ปรากฏออกมา เป็นอารยธรรมที่หายธรรมมีกรรมเป็นทรัพย์สมบัติ และกำลังได้รับผลแห่งกรรมนั้น เพราะฉะนั้นเราจึงต้องพยายามทำกรรมดี กรรมที่ดีงาม แล้วพัฒนาต่อไปจนกระทั่งไม่ต้องอยู่ในกรรม ไม่ได้อยู่ด้วยกรรม คือไม่ต้องกระทำเพื่อสนองความต้องการของตน ของตัวตนเรา ทำด้วยจิตที่เป็นอิสระด้วยปัญญาที่รู้ความจริง มองอะไรดีงามเป็นประโยชน์ ก็ทำไปตามนั้น ก็จะบรรลุถึงอิสรภาพที่แท้จริง ซึ่งจะช่วยอำนวยประโยชน์ ทำให้เกิดอิสรภาพแก่สังคมหรือบุคคลอื่นต่อไปด้วย ที่แสดงมาทั้งหมดนี้เป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการพิจารณาในเรื่องมรณะ หรือความตายอย่างถูกต้อง ดังที่โยงไปสู่เรื่องอภิณหปัจจเวกขณะ ห้าประการ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายพึงปฏิบัติดังที่กล่าวมานี้ คือพิจารณาให้รู้เท่าทันความจริงของชีวิตและโลกนี้ แล้วนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ ก็จะเกิดผลที่ดีงาม สมดังคำสอนของพระพุทธเจ้าอันเป็นผลเกิดจากปัจจัย คือการกระทำดีงามเป็นกรรมของตนนั่นเอง ณ โอกาสนี้อาตมาภาพก็จะขออนุโมทนากุศลบุญราศีที่คณะเจ้าภาพหรือครอบครัว พร้อมทั้งญาติมิตรที่ได้มาร่วมกันบำเพ็ญ การกระทำของท่านที่เป็นกรรมดีอยู่ในตัวตั้งแต่เบื้องต้นอยู่แล้ว ยิ่งถ้าทำด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องวางจิตที่ถูกต้อง ก็เป็นกรรมดียิ่งขึ้นต่อไปอีก ท่านที่มาร่วมงานในงานนี้ ทุกท่านก็มาด้วยจิตใจที่มีไมตรีธรรม มีความรู้สึกดีงาม มีความเคารพ มีน้ำใจต่อกัน ก็เป็นกรรมดีอยู่ในใจแล้ว ถ้ายิ่งอยู่มีความเข้าใจในธรรม น้อมเข้ามาพิจารณาตามหลักธรรมที่กล่าวมา ก็จะได้ประโยชน์เป็นกุศลยิ่งขึ้นไป และกุศลกรรมก็จะนำไปสู่ความสุขความเจริญ จึงขอเชิญชวนทุกท่านพัฒนาชีวิตสู่จุดหมายแห่งอิสรภาพและความสุขที่เป็นไทย ก็จะได้ประโยชน์ตามกำลังแห่งการปฏิบัติของตน อาตมาภาพนั้นก็ได้วิสัชนาพระธรรมเทศนามาพอก็พอพอสมควร ขอให้กุศลกรรม ที่ท่านทั้งหลายทำแล้วนี้จง ผลงอกเงยขึ้นไปดล บันดาลให้ชีวิตของแต่ละบุคคลและสังคมประสบ ประสบประโยชน์สุขทั่ว โดยทั่วกัน และทุกคนทุกท่านจงอุทิศกุศลนี้ให้แก่คุณโยม โกมิน อินตี ผู้ล่วงลับไป เพื่อให้ท่านได้อนุโมทนาและสำเร็จเป็นวิบากสมบัติในสัมปรายภพสืบต่อไป วิสัชวิสัชนาธรรม มาก็สมควรแก่เวลาถึงเวลาอันสมควรยุติลงแต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้